สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ลาวพัฒนา ที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบ กับลาวพัฒนาวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสิบแปด นะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สิบ มกรานะครับ ผลรางวัลออกไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม นะครับ ลาวพัฒนาก็จะมาอย่างนี้นะครับ สี่ตัวก็จะมาอยู่สามตัวนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นหามเป็นเบิ้ลอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าใคร ได้ตัวเรียนไปก็ถือว่า ค่อนข้างจะโชคดีนะครับ และที่สำคัญก็คือ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะครับ เป็นการ ออกรางวัลแบบใหม่นะครับนะ แต่เดิมเนี่ย เขาจะคะ ลูกบอลเนี่ย จาก หกสิบ ลูกนะครับนะก็ให้เหลือหกลูกนะครับ แล้วก็มา จากหกลูกก็มาคะตำแหน่งกันอีกนะครับนะมาทำเป็นคะตำแหน่งกันอีก จับอีกรอบหนึ่ง แต่ที่แอดสังเกต วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ออกคล้ายๆกับรัฐบาลไทยเลยนะครับนะ คือ ให้คณะกรรมการเนี่ยขึ้นไป หมุน ที่เป็น วงกลมนะครับนะ เสร็จแล้วก็ให้ลูกบอลตกลงมา จากนั้นก็ เปิด รางวัลแต่ละหลักนะครับ แต่ละหน่วยเนี่ย แต่ละแต่แต่ละตำแหน่งเนี่ยออกมา แล้วก็ประกาศผลรางวัลเลยนะครับนะ ก็จะเป็น คล้ายๆกับรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในการออกรางวัลนะครับ แต่ ที่แอดพูดมาคือให้ข้อสังเกตเฉยว่า เป็นการออกรูปแบบใหม่นะครับนะ แต่ของเรา มาที่หวยเรานะครับนะ ไอ้ที่ผิดไปคือตัวนี้นะครับนะ สูตรที่จับคู่นะครับ แล้วก็สูตรในสี่ตัวนะครับนะ ก็จับคู่กันมาเองนะครับ เก้าสาม เราจับคู่ก็ไม่มีนะครับนะ ไม่มี เก้าสาม มีแต่หกนะครับ หกสาม แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ ใกล้เคียงกัน หนึ่งสาม เนี่ย ก็ได้แค่ใกล้เคียงครับ และ เลขสามตัวนะครับ ที่แอด ให้ข้อสังเกตนะครับนะ ก็คือนี่นะครับ มันอยู่ในกลุ่มเด่นอยู่ประมาณนี่นะครับ สี่ตัวนี้นะครับนะ ศูนย์ สาม เก้า เก้า เนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็เลยให้ข้อสังเกตไว้ครับว่า ออกประมาณนี้นะครับ เราก็มาดู สูตรของเราดีกว่าครับนะ ว่ากันต่อนะครับ รู้สึก กล้องมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็สูตรเดิมนะครับที่เราใช้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาคือสูตรนี้มันหลุดนะครับงวดนี้ สูตรตัวนี้เข้านะครับนะ แล้วก็จะให้ดูสูตรสองตัวนะครับมันจะเข้างวดเป็นงวดช่วงหลังนะครับนะนี่เข้าแอดถึงบอกว่า งวดที่ผ่านมาหลุดแล้วจะเข้านะครับก็เข้าที่สามกับหนึ่งจับคู่กันมานะครับ สูตรนี้นะครับ จับคู่กันมา งวดที่ผ่านมาสูตรจับคู่ฝั่งนี้หลุดแล้วนะครับแล้วก็งวดนี้ คือถ้าหลุดเราก็จะเดินต่อนะครับแต่แอดจะคิดว่าจะไม่ใช้นะครับนะงวดนี้ เจ็ดหนึ่งหกเนี่ยนะครับ สูตรสองตัวในวันนี้สูตรก็สองนะครับก็ลองดูว่าจะมาไหมสูตรสี่ตัวเรานะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับนะถ้าเดินต่อก็ใช้อยู่นะครับสอง สี่ ห้า แปดนะครับ รอบนี้แอดจะมาจับคู่ในสูตรใหม่นะครับลองดู ตัวจับชนนะครับ ไอ้สี่สูตรสี่ตัวเรายังใช้เหมือนเดิมนะครับ ที่แอดบอกว่าเราใช้สองสูตรใช่ไหมครับก็คือสูตรที่ เดินดีนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับสามตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับดาวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สูตรสี่ตัวฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นตัวเลข เพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้มเรียงขึ้นมาเนี่ยครับ ยาวมาเลยนะครับ สูตรนี้เดินดีมากนะครับนะยังไม่หลุดนะครับ เดินยาวมานะครับแต่เราจะหาคู่จับเขายังไม่ได้นะครับนะ นี่ครับเดินมา ก็ รอบนี้แอดจะใช้สูตรนี้นะครับ เลข เรียง แต้มกันนะครับเป็นเลขที่เรียงแต้มกันจับคู่กับเลขสี่ตัวเรานะครับ ก็ที่แอด ทำมานะครับเมื่อคืนลองไล่ดูนะครับก็คือ ตั้งแต่หกธันวาคมนะครับให้ดูนะครับนะ จะใช้สูตรตัวนี้นะครับมาเป็นคู่อ่าเป็นคู่เทียบด้วยนะครับนะก็คือนี่ครับคุณรอบนี้มันชนกันที่แปดเก้าศูนย์นะครับชนกันแปดเก้าศูนย์ น่าจะต้องมาตัวหนึ่งนะครับนะรอบนี้มาสองตัวนะครับคือจับคู่กับฝั่งนี้นะครับ ก็ได้ที่เก้าศูนย์นะครับ รอบนี้เจ็ดแปดเก้านะครับชนสามตัวนะครับเจ็ดแปดเก้า แล้วก็มาที่เจ็ดนะครับจับคู่กับฝั่งนี้ได้ห้าเจ็ด รอบนี้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับชนที่เจ็ดแปด ก็มาที่เลขแปดนะครับนะแต่จับคู่กับสี่ตัวนี้ไม่เข้านะครับนะหลุด วันที่สิบสามนะครับ รอบนี้ ชนที่เลขหนึ่งนะครับนะแต่ก็ไม่มานะครับนะเลขหนึ่งไม่มา จับคู่กับฝั่งนี้ได้ที่ หลุดนะครับนะ ไม่เข้านะครับแต่ก็คือเลขเลขตัวชนนะครับ แต่ถ้าจับฝั่งนี้ก็ได้เก้าสี่นะครับ งวดวันที่สิบหกเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ชนกันนะครับ ถ้าฝั่งถ้าไม่ชนเนี่ย ถ้ามาจับ จับคู่ก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับนะแต่ถ้า งวดนี้คือเราเอาสูตรนี้นะครับจุดประสงค์คือเราต้องการสูตรนี้มาชนกับสูตรนี้นะครับนะ เป็นเป็นตัวหลักก่อนนะครับ ก็ยังมาที่เก้ามาที่ศูนย์หนึ่งนะครับ รอบนี้ ชนที่เจ็ดนะครับสูตรนี้ เปิดสูตรสูตรนี้มันโชคดีนะครับมาที่สี่ตัวเลยนะครับเข้าทั้งสี่ตัวก็เลยมาที่สามเจ็ด งวดนี้นะครับยี่สิบธันวาคม ไม่ชนนะครับนะเลขไม่ชนกันนะครับ ถ้าจับคู่ก็มาที่ห้าศูนย์นะครับนะแต่แต่เราจับฝั่งนี้ก็มาที่ห้าศูนย์เช่นเดิมนะครับ มาที่ห้าศูนย์ งวดที่ยี่สิบสามนี่สูตรนี้หลุดนะครับ วันนี้ก็ไม่ชนนะครับถ้าไม่ชนจับคู่ฝั่งนี้มาที่เก้าสองนะครับ งวดที่ยี่สิบห้า แปดเก้าศูนย์ชนกันสามตัวเลยนะครับนะ จับมาฝั่งนี้ มาที่แปดเก้านะครับ แล้วก็เก้าเก้าด้วยนะครับนะ ถือว่าโชคดีนะครับ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์กับสี่ห้าหกรอบนี้ก็ไม่ชนนะครับนะไม่ชนถ้าไม่ชนจับคู่มาที่หกเจ็ดนะครับ ถ้าเรามาชนฝั่งนี้ก็มาที่หกเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ วันที่สามสิบ เจ็ดไปเก้าศูนย์ไม่ชนนะครับสองสามสี่ จับคู่ถ้าจับฝั่งนี้ก็มาที่เก้าสองนะครับ จับฝั่งนี้ก็มาที่เก้าสองเหมือนเดิมนะครับ วันที่สามนะครับ สามสี่ห้าหก สองสามสี่ชนที่สามกับสี่นะครับ ก็จับคู่ ไม่เข้านะครับนะ ไม่เข้า ฝั่งนี้ก็ไม่เข้าด้วยนะครับเนื่องจากหลุดสูตรนี้หลุดนะครับ วันที่หก มกราคมนะครับนะเข้าปีใหม่นะครับนะศักราชใหม่สองพันสิบแปดนะครับ สามสี่หกกับสี่ห้าหกนะครับนะ จับคู่มาที่สี่หกหกสี่นะครับก็จับคู่ฝั่งนี้ก็มาที่สี่หกเหมือนเดิมนะครับนะ เลขสี่นะครับ มาดูวันที่แปดนะครับ หกเจ็ดแปดเก้า กับฝั่งนี้ไม่ชนกันนะครับนะ สองสามสี่ จับคู่ก็มาที่เก้าสี่นะครับ สี่เก้านะครับ เช่นกันครับจับคู่กับฝั่งนี้ก็มาที่สี่เก้านะครับนะเห็นว่าเลขมันชนกันนะครับนี่ครับ วันที่สิบนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ หกเจ็ดแปดเก้า รอบนี้มาที่แปดเก้าศูนย์นะครับชนสองตัวนะครับแปดกับเก้า ก็มาที่เลขเก้านะครับนะ ถ้าชนเก้าฝั่งนี้นะครับมาที่เก้าสามนะครับนะ ก็ยังมานะครับ รอบนี้ครับ สิบสาม มกราคมนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ชน ศูนย์หนึ่งสอง ชนกันสามตัวนะครับ เราก็จะจับมาชนกับสูตรนี้นะครับ รอบนี้อาจจะใช้สูตรนี้มาชนนะครับนะ สองสี่ห้าแปด นะครับ หวังว่า จะเดินดีนะครับนะ ก็ลองดูครับ รอบนี้ จับคู่นะครับ ก็ได้ สิบสอง ชุดเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นตัวเลขที่เยอะอยู่นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสิบแปด นะครับนะ ศูนย์ หนึ่งสอง กับ สองสี่ห้าแปด นะครับ เด่นที่ศูนย์กับห้านะครับให้เด่นที่ศูนย์นะครับ ชนกันแล้วแอดว่าเด่นที่ศูนย์เนี่ยนะครับ รอบนี้ชอบที่ศูนย์นะครับ จับคู่นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สองสอง สองสี่ สองห้า สองแปด ก็แล้วแต่ท่านที่ชอบนะครับนะ แต่ถ้าชอบในฝั่งเลขนี้แอดชอบอีกตัวนึงก็คือ สองแปด เนี่ยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็เน้นไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะครับ ถ้าชอบจริงก็อยู่นี่นะครับนะ ศูนย์ห้า กับ หนึ่งห้า เนี่ยนะครับ เลขที่ชอบนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับลาวพัฒนาเป็นการ จับคู่ชนสูตรใหม่นะครับ ลองดูครับ เพื่อจะโชคดีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คอยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัยนะครับ มีความสุขถูกหวยด้วยทรัพย์กันทุกคนทุกท่านครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ก็ดูแลสุขภาพ ให้อบอุ่นนะครับ เพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ